เหตุที่พุทธสูญสิ้นจากอินเดีย พุทธไทยรู้แล้ว อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เผยแพร่กันทั่วไปในทางไลน์ และดิฉันก็เคยเผยแพร่ไปบ้างแล้วทาง YouTube ช่องสมาคมช่องนี้ แต่เผอิญว่าดิฉันไปอ่านเจอคอมเมนต์หลายที่ ว่าชาวพุทธหลายๆคนต้องเปลี่ยนศาสนาจากพุทธไปเป็นอิสลาม โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากสาเหตุเพราะความมั่นคงได้รับความคุ้มครองจากผู้นำศาสนาอิสลามแล้วก็เพราะความศรัทธาในพระสงฆ์เสื่อมสลายไป ทั้งพระเสพยาเสพติด ทั้งพระเสพสีกา นั่นแสดงว่าสถานะพระสงฆ์มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการคงอยู่ของพระพุทธศาสนา มหาเถรสมาคมควรจะต้องเข้มงวดกวดขันในพระธรรมวินัยของพระสงฆ์ให้มากขึ้น เพราะปัจจุบันมีพระสงฆ์จำนวนมาก ที่ทำลายพระพุทธศาสนา ในขณะที่อุบาสกอุบาสิกา ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง เพื่อรักษาศรัทธาและสถานภาพพระพุทธศาสนาในประเทศไทย แต่พระสงฆ์กลับแข่งขันการทำลายความศรัทธา การไปบุกรุกที่ป่าสงวน การไปบุกรุกโบราณสถาน และทำลายโบราณวัตถุ การไปฟ้องร้องญาติโยม ผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา การที่พระสงฆ์หนีห่างพระธรรมวินัยและไปใช้กฎหมายบ้านเมืองแทนเยี่ยงฆราวาส การที่พระสงฆ์แย่งชิงสมบัติกับญาติโยม เหล่านี้ล้วนสร้างความเสื่อมเสียให้แก่ศรัทธาสาธุชนอย่างมาก วันนี้จึงขอเสนอเหตุแห่งความเสื่อมของพระพุทธศาสนาในอินเดียอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ก่อนจะไปสรุปเรื่องพระฉลวยที่พักสงฆ์โคกปราสาทบุกรุกที่โบราณสถานเป็นคลิปสุดท้ายของโคกปราสาทซึ่งค่อนข้างยาวเป็นชั่วโมง จึงใช้เวลามากกว่าทุกตอน บ้านเมืองไทยอยู่ได้อย่างสงบสุขมายาวนาน เพราะคุณูปการแห่งหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่เราช่วยกันศึกษาและปฏิบัติส่งเสริมให้เจริญ เมื่อชาวพุทธหนีห่างจากหลักธรรมคำสอน ความเสื่อมย่อมมาเยือนอย่างแน่นอน เหตุที่พุทธสูญสิ้นที่อินเดีย มูลเหตุแห่งการเสื่อมสูญของพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียนั้น มีหลากหลายความเห็นจากปราชญ์และนักวิชาการ ซึ่งล้วนแต่มีเหตุผลและความเป็นไปได้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะปราชญ์ทางด้านพุทธศาสนาอย่างสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ป.ประยุตโตนั้น ท่านได้กล่าวถึงสาเหตุที่สำคัญไว้หลายอย่าง โดยมีการสรุปเป็นข้อๆดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ใจกว้างจนลืมหลัก เสียหลักจนถูกกลืน เหตุอันแรกที่เห็นได้คือ ชาวพุทธเราใจกว้าง แต่ศาสนาอื่นเขาไม่ใจกว้างด้วย นี่เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พุทธศาสนาสูญสิ้นไป เพราะว่าเมื่อพุทธศาสนาเกิดขึ้นนั้น ก็สอนเพียงแต่หลักธรรมเป็นกลาง ให้คนประพฤติดี ทำความดี จะนับถือหรือไม่นับถือ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเป็นคนดีแล้วก็ไปสู่คติที่ดีหมด ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นชาวพุทธจึงจะไปสวรรค์ได้ หรือว่าชาวพุทธที่มานับถือแล้วทำตัวไม่ดี ก็ไปนรกเหมือนกัน เมื่อชาวพุทธได้เป็นใหญ่ เช่นอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชครองแผ่นดิน ก็อุปถัมภ์ทุกศาสนาเหมือนกันหมด แต่ผู้ที่ได้รับอุปถัมภ์เขาไม่ได้ใจกว้างตามด้วย เพราะฉะนั้นพวกอมาตย์พราหมณ์ของราชวงศ์อโศกเอง ก็เป็นผู้กำจัดราชวงศ์อโศก จะเห็นว่าอมาตย์ที่ชื่อปุษยมิตร ก็ได้ปลงพระชนพระเจ้าแผ่นดิน ที่เป็นหลานของพระเจ้าอโศก แล้วตั้งราชวงศ์ใหม่ที่กำจัดชาวพุทธ แต่ก็กำจัดได้ไม่เสร็จสิ้น มีมาเรื่อย จนกระทั่งถึงสมัยพระเจ้าหัสสวัฒนาครองราชย์ อมาตย์ฮินดูก็กำจัดพระองค์เสียอีก ก็เป็นมาอย่างนี้ จนในที่สุด มุสลิมก็เข้ามาบุกกำจัดเรียบไปเลยเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในด้านหนึ่ง ความใจกว้างของชาวพุทธนั้น บางทีก็กว้างเลยเถิดไป จนกลายเป็นลืมหลัก หรือใจกว้างอย่างไม่มีหลัก ไม่ยืนหลักของตัวไว้ กว้างไปกว้างมา เลยกลายเป็นกลมกลืนกับเขาจนศาสนาของตัวเองหายไปเลย ที่หายไปให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือไปกลมกลืนกับศาสนาฮินดู ตอนที่มุสลิมยังไม่เข้ามา ศาสนาพุทธเราก็อ่อนมากแล้ว เพราะไปกลมกลืนกับศาสนาฮินดูมาก ปล่อยให้ความเชื่อของฮินดูเข้ามาปะปน ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน เราเปิดกว้าง เราปล่อยให้มุสลิมทำตามใจทุกอย่าง เราปล่อยให้มุสลิมสร้างห้องละหมาดทั่วประเทศไทย ทั้งที่เราเป็นเมืองพุทธ เราปล่อยให้มุสลิมคลุมหัวในที่ทำงานส่วนราชการ เราปล่อยให้สถานที่ราชการ เราปล่อยให้โรงพยาบาลของรัฐบาลจำกัดการกินตามหลักศาสนาอิสลาม นี่ใจกว้างจนลืมหลัก เสียหลักจนถูกกลืน เรากำลังจะกลายเป็นอินเดียที่สอง ข้อที่สอง คลาดหลักกลำ คลำไปหาฤทธิ์ ในทางพุทธศาสนานั้น จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็มีฤทธิ์เหมือนกัน เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ในบรรดาปาฏิหาริย์สาม แต่ต้องยืนยันหลักไว้เสมอว่า ปาฏิหาริย์ที่สำคัญที่สุดคือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เป็นหลักคำสอน ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เป็นการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ในทางพุทธศาสนา ให้ถือการกระทำของเราเป็นหลัก ส่วนฤทธิ์หรือเทพเจ้านั้น จะมาเป็นตัวประกอบ หรือช่วยเสริมการกระทำของเรา จะต้องเอาการกระทำของตัวเองเป็นหลักเสียก่อน ถ้าหากว่าเราไม่เอาการกระทำหรือกรรมเป็นหลัก เราก็จะไปหวังพึ่งการดลบันดาลของเทพเจ้า หวังพึ่งฤทธิ์ของผู้อื่นมาทำให้ ไม่ต้องกระทำด้วยตนเอง ก็งอมืองอเท้า มันก็มีแต่ความเสื่อมไป จุดที่เสื่อมก็คือ ตอนที่ชาวพุทธลืมหลักกรรม ไม่เอาการกระทำของตัวเองเป็นหลัก ไปหวังพึ่งเทพเจ้า ไปหวังพึ่งฤทธิ์พึ่งปาฏิหาริย์ ตราบใดที่เรายืนหลักได้ คือเอากรรมหรือเอาการกระทำเป็นหลัก แล้วจะไปนับถือฤทธิ์ปาฏิหาริย์บ้าง ฤทธิ์ปาฏิหาริย์นั้นก็มาประกอบเสริมการกระทำ ก็ยังพอยอม แต่ถ้าใครใจแข็งพอก็ไม่ต้องพึ่งฤทธิ์ ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์อะไรทั้งสิ้น เพราะพุทธศาสนานั้น ถ้าเราเอากรรมหรือการกระทำเป็นหลักแล้ว ก็จะยืนหยัดอยู่ได้เสมอ แต่ปรากฏว่าสังคมไทยตอนนี้กำลังจะเป็นสังคมที่ขาดกระดูก งอมืองอเท้าพึ่งพิงผู้อื่นตลอดเวลา น้อยคนนักที่จะรู้คำสอนของพระพุทธศาสนาที่แท้จริง รู้เพียงแต่ว่าไปวัดนั้นไปทำบุญ ไปบริจาคทาน ไปถวายภัตตาหาร ไปล้างห้องน้ำ ไปกวาดศาลาวัด นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธส่วนมากรู้ในเวลานี้นะคะ ข้อสาม เฉยไม่ใช่กิเลส แต่เป็นเหตุให้พระศาสนาสิ้น พอมีภัยหรือเรื่องกระทบกระเทือนส่วนรวม ชาวพุทธไม่น้อยมีลักษณะที่วางเฉย ไม่เอาเรื่อง แล้วเห็นลักษณะนี้เป็นดีไป เห็นว่าใครไม่เอาเรื่องเอาราว มีอะไรเกิดขึ้นก็เฉยเฉย ไม่เอาเรื่อง กลายเป็นดี ไม่มีกิเลส เห็นอย่างนี้ไปก็มี ในทางตรงข้าม ถ้าไปยุ่งก็แสดงว่ามีกิเลส อันนี้อาจจะพลาดจากคติพุทธศาสนาไปเสียแล้ว และจะกลายเป็นเหยื่อเขาในทางพุทธศาสนานั้น ผู้ไม่มีกิเลส ท่านยุ่งกับเรื่องที่กระทบกระเทือนกิจการส่วนรวม แต่การยุ่งของท่านมีลักษณะที่ไม่เป็นไปด้วยกิเลส คือทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทำเป็นคติไว้แล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาล กิจการส่วนรวมเป็นเรื่องที่จะต้องร่วมกันพิจารณาเอาใจใส่ นี่เป็นคติทางพุทธศาสนา แต่ในบางยุคบางสมัย เราไปถือว่าการไม่เอาธุระ จะมีเรื่องราวกระทบกระเทือน มีภัยเกิดขึ้นกับส่วนรวม ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรต่างๆ แล้วเป็นว่าไม่มีกิเลสไปก็มี อย่างนี้เป็นทางหนึ่งของความเสื่อมในพุทธศาสนา คติที่ถูกต้องนั้น สอดคล้องกับหลักความจริงที่ว่า พระอรหันต์หรือท่านผู้หมดกิเลสนั้น เป็นผู้บรรลุประโยชน์ตนสมบูรณ์แล้ว หมดกิจที่จะต้องทำเพื่อตัวเองแล้ว จึงมุ่งแต่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น ขวนขวายในกิจของส่วนรวมอย่างเต็มที่ ข้อสี่ โจรเข้ามาปล้นศาสตร์ เลยยกวัดให้แก่โจร อีกอย่างหนึ่งคือการฝากศาสนาไว้กับพระ ชาวพุทธเป็นจำนวนมากทีเดียว ชอบฝากศาสนาไว้กับพระอย่างเดียว แทนที่จะถือตามคติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระศาสนานั้นอยู่ด้วยบริษัทสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ไม่ใช่บริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่จะต้องช่วยกัน ทีนี้พวกเรามักจะมองว่า พระศาสนาเป็นเรื่องของพระ บางทีเมื่อมีพระประพฤติไม่ดี ชาวบ้านบางคนบอกว่าไม่อยากนับถือพุทธศาสนาแล้ว อย่างนี้ก็มี แทนที่จะเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นของเรา พระองค์นี้จะประพฤติไม่ดี เราต้องช่วยกันแก้ ต้องเอาออกไป แทนที่จะคิดอย่างนั้น กลับกลายเป็นว่าเรายกศาสนาให้พระองค์นั้น เหมือนโจรผู้ร้ายเข้ามาปล้นบ้านของเรา แทนที่จะรักษาสมบัติของเรา กลับยกสมบัตินั้นให้โจรไปเสีย พระองค์ที่ไม่ดีก็เลยดีใจ กลายเป็นเจ้าของศาสนา เรายกให้แล้ว บอกไม่เอาแล้วศาสนานี้ เป็นอย่างนี้ก็มี นี่เป็นทัศนคติที่ผิด ชาวพุทธเราทั่วไปไม่น้อยมีความคิดแบบนี้ ทำเหมือนกับว่า พุทธศาสนาเป็นเรื่องของพระ เราก็ไม่ต้องรู้ด้วย สาเหตุที่พุทธศาสนาสูญสิ้นจากอินเดียนั้น อาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง แต่ปัจจัยสำคัญก็คือ สาเหตุทั้งสี่อย่าง ตามที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้วิเคราะห์เอาไว้นี้ ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางแห่งหนึ่งของพุทธศาสนาโลก พวกเราพุทธบริษัทสี่ควรจะต้องตระหนักและทบทวนตนเองอยู่เสมอ แต่เท่าที่ทราบปัจจุบันนี้ การปกครองคณะสงฆ์มีความเหลื่อมล้ำอย่างมาก ลาภสักการะกลายเป็นปัจจัยหลักในการคงอยู่ของพระรูปเล็กรูปน้อย พระหลายๆรูปจะต้องลาสิกขาไป เพราะความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์โดนกลั่นแกล้งไม่ให้อยู่ ไม่ให้รับเข้าสังกัด สิ่งเหล่านี้คณะสังฆาธิการในท้องที่ล้วนใช้อิทธิพล เป็นพวกพ้องตนเองถึงจะอยู่ได้ ใครไม่เข้าพวกเข้าพ้องอยู่ไม่ได้ ห่างไกลจากพระธรรมวินัยออกไปเรื่อยๆ พระที่ไม่มีความผิดหากเข้าไม่ถึงผู้ใหญ่ อาจจะโดนใส่ร้าย ปรับปาราชิก ปิดที่พักสงฆ์ ในขณะที่พระอีกรูปหนึ่ง ทำผิด ทำชั่วอย่างโจ่งแจ้ง ทำผิดทั้งพระธรรมวินัย ทำผิดทั้งกฎหมาย แต่อยู่ได้ เพราะหาลาภสักการะถวายได้เยอะกว่า ความเสื่อมชนิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสังคมสงฆ์อย่างมาก และก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ คณะกรรมการมหาเถรสมาคม หรือว่าพุทธบริษัทสี่จะต้องช่วยกันกดดัน นำความเป็นธรรมคืนสู่คณะสงฆ์คืนสู่สังคมชาวพุทธให้ได้นะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุหลักของความเสื่อมในพระพุทธศาสนาในประเทศไทยที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่ภัยจากต่างศาสนาเท่านั้น ดิฉันขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มาอ่านให้ฟังดังนี้ค่ะ พระพุทธศาสนาบริบูรณ์ด้วยสัจธรรมที่เป็นสาระและเป็นประโยชน์ในทุกระดับ แต่จะต้องศึกษาให้มีความรู้เข้าใจ และปฏิบัติให้เหมาะสม แก่ภาวะปัจจุบันด้วยศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง จึงจะเกิดประโยชน์ขึ้นได้ บัดนี้ประเทศชาติกำลังพัฒนาในทุกด้าน และต้องการความสามัคคี ความสงบเรียบร้อย ผลดีทั้งปวงดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ ด้วยประชาชนมีหลักของใจอันมั่นคง มีศรัทธาและปัญญาอันถูกต้อง และปฏิบัติตนอยู่ในทางที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม กรณียกิจอันสำคัญของท่านทั้งหลาย คือการส่งเสริมประชาชนให้มีพระรัตนตรัย และธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นหลักของใจและความประพฤติ ความศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง แต่ทั้งนี้ท่านทั้งหลายจะต้องเจริญด้วยศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง คือความเชื่อในเหตุที่แท้ ในผลที่แท้ ไม่สับปรับ และปัญญาสามารถรู้ตามความเป็นจริง อันเกิดจากความสงบแน่วแน่ของจิต ได้เกิดขึ้นในตนเองก่อน จึงจะสามารถพิจารณาให้เห็นวิธีปฏิบัติ เพื่อรักษาส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติได้ นี่คือพระบรมราโชวาทของพระมหากษัตริย์ไทย สำหรับประเทศไทย การรบในปัจจุบันเพียงแค่ส่งเสริมอบายมุขให้แพร่ระบาด จนหลงประมาทมัวเมา เขาก็สามารถยึดครองประเทศได้แล้วอย่างง่ายดาย เพราะรัฐซ้อนรัฐ กฎหมายที่ปฏิบัติจึงมีปัญหาด้านมาตรฐานทางศีลธรรม และจริยธรรมในสังคม พอไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติเรียนรู้ให้แยบคาย ในหลักธรรมคำสอนศาสนาของตนให้ดี หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เลยจะกลายเป็นปัญหา หรืออุปสรรคในการอนุรักษ์ หรือป้องกันภัยให้กับศาสนาตนเองไปเสีย เพราะยามมีภัยมองไปทางไหนใครๆก็เลือกวางอุเบกขาเป็นอรหา หรืออรหันต์กันไปหมด คิดบวกได้ คิดลบได้ แต่ในความเป็นจริง เราควรจะคิดให้เห็นทั้งแง่บวก และแง่ลบทั้งสองแง่ หรือคิดชั่งน้ำหนัก ให้เห็นทุกแง่มุม ไม่ไปติดเพียงแง่ใดแง่หนึ่ง แบบสุดโต่งเกินไป มิฉะนั้นก็จะไม่พ้นไปจากปัญหาอยู่ดี ทุกวันนี้เขาเน้นใช้กฎหมายปกครอง หรือควบคณะสงฆ์หรือพุทธบริษัท แต่พระสงฆ์หรือพุทธบริษัทเราโดยมาก นอกจากไม่ค่อยรู้ข้อกฎหมายแล้ว ก็ยังไม่ค่อยแจ่มแจ้งหรือแยบคายในหลักพระธรรมวินัยของตัวเองด้วย จึงมักมีปัญหา แม้กระทั่งกับหลักพระธรรมวินัยของตัวเองด้วย ชาวบ้านหรือแม้แต่สาธุชนทั่วไป ใครจะไปตรัสรู้ทันว่ามันรัฐซ้อนรัฐ หรืออำนาจซ้อนอำนาจ เพราะเขาแฝงตัวอยู่ในรูปแบบศาสนา และคำว่าศาสนาก็พากันหลงตามวาทกรรมที่พวกเขามักพร่ำอยู่เสมอว่า สอนให้ทำดีเหมือนกันกับพุทธศาสนา จนเป็นที่มาของคำว่า ศาสนาไหนๆก็สอนให้ทำดีเหมือนกันหมด ถูกหลอกมาตลอดว่า ศาสนาไหนๆก็สอนให้ทำดีเหมือนกัน ถูกหลอกมาตลอดว่าสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ถูกหลอกมาตลอดว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ถูกหลอกมาตลอดด้วยคำปรามที่ว่าศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อย่าพูดเรื่องศาสนา มันจะสร้างความแตกแยก แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมันตรงข้ามกัน วิกฤตภัยพระพุทธศาสนา ถ้าชาวพุทธยังไม่สามารถแสวงหาความเป็นกลางทางความคิด ที่เป็นทิฏฐิสามัญญตาสู่ความเป็นศีลสามัญญตา จนบรรสานความคิดรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะสกัดกั้นป้องกันภัยพระพุทธศาสนา ที่รุกคืบเข้ามาในหลากหลายรูปแบบและหลายทิศทางเอาไว้ได้ ภัยพระพุทธศาสนานั้น แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมิทรงเพิกเฉยเลย ไฉนชาวพุทธเราจะพึงเมินเฉย ล่วงเลยพุทธ พุทธจริยวัตรนั้นไปเสีย ปัญหาภายในของคนไทยของประเทศไทย คนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศรวมกัน น่าจะรู้ดี และแก้ไขได้ดีกว่าคนอื่น หรือประเทศอื่นมาแก้ไขให้ ฝากถึงคนไทยทุกท่านค่ะ พระพุทธศาสนาประกอบด้วยพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา และได้แบ่งหน้าที่กันไว้ชัดเจน ภิกษุ ภิกษุณี มีหน้าที่สืบทอดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อุบาสก อุบาสิกา มีหน้าที่ดูแลอุปถากพระภิกษุ ภิกษุณี ให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจตามพระธรรมวินัยได้อย่างราบรื่นและสะดวก ผู้ใดทำผิดพระธรรมวินัยเป็นหน้าที่ของอุบาสก และอุบาสิกาเช่นกัน ที่จะถวายการตักเตือนในฐานะผู้อุปถาก อย่าคิดว่าพระสงฆ์ทำตัวไม่ดี ทำให้ไม่นับถือแล้วพระพุทธศาสนา ถ้าท่านเคารพในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจริงๆ ท่านต้องช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยการดูแลพุทธบริษัททั้งสี่ เป็นการถ่วงดุลอำนาจ ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ลุแก่อำนาจมากเกินไป การปกป้องพระพุทธศาสนาคือการปกป้องแผ่นดินไทย เพราะพระพุทธศาสนาคือรากวัฒนธรรมของประเทศไทย คือรากฐานของความเป็นคนไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ